สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันตอนเช้า ของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี นะเนาะเพราะว่าก็ยาก งานแนวอื่นนะเนาะ สำหรับมื้อนี้เราก็มารับชมตอนเช้าเลยของวันที่ ยี่สิบสองนะเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาสิมาเบิ่ง เลขเด่นบนนะครับเนาะเด่นบนชุดใหญ่ สำหรับงวดที่ผ่านมากับผ่านหลายสูตรนะครับเนาะผ่านหลายสูตร สำหรับงวดนี้เฮามาตามสูตรที่ผ่านเข้ามาก็มีสูตรที่พังงานไว้ อ่ากับ มาเดินนะครับเนาะก็มีหลายสูตร ที่ยังบ่ได้ลงหลายงวดก็มี นะครับเนาะ สำหรับสูตร อ่านี่ก็เดินมาสองงวดแล้วนะครับเนาะนี่ครับสูตรเด่นบน สี่ตัวสูตรนี้ ก็เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว อ่า สองงวดอ่านี่ครับเข้ามาแล้วสองงวดที่นำลงช่องนะครับเนาะที่เหลือก็เป็นการย้อนหลังไปนะครับเนาะ สำหรับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ อ่า ได้หนึ่งสองสามสี่นะครับเนาะ งวดก่อนที่นำลงก็ได้หนึ่งสองสามสี่นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกไปที่ห้าศูนย์สี่ครับ ห้า ศูนย์ สี่ สำหรับสูตรนี้ก็ มาที่เลขสี่นะครับเนาะนี่ครับ มาที่เลขสี่ ตำแหน่งหลักหน่วยงวดก้อนก็มาที่ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็มาหลักหน่วยนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สอง ผ่านเป็นงวดที่สอง งวดต่อไปสิเป็นงวดที่สิบสี่ อ่ะถ้าเขาเดินต่อนะครับละนะครับ เอาเบิ่งวิธีคำนวณเลยนะครับวิธีคำนวณ อ่าเขาสิใส่ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างบวกเก้าคงที่ หลักร้อยและหลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือห้ากับสี่ ห้า และสี่บวกหลักสิบล่างหลักสิบล่าง หลักสิบล่างก็คือ เลข เลขสาม เลขสาม แล้วก็บวกเก้า ห้าบวก สี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสิบสองได้สองสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งได้ตัวเก่า ได้เลขคือเก่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยครับ ได้ตัวเก่าสี่งวดสามงวดแล้วนะสามงวดแล้วงวดที่สามจะเดินต่อหรือไม่เนี่ยครับแต่ว่าสองงวดนี้ก็เดินเนี่ยครับเดินมาแล้วนะครับละ ให้ระวังอ่า ให้ระวังแล้วเนาะนี่ครับ เขาเริ่มเดินเฉียงมาแถวๆนี้ครับเนาะ ความน่าจะเป็นแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเพราะว่าเป็นเลขเด่นครับเนาะนี่ครับเป็นเลขเด่น เป็นเลขเด่น เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง สูตร ที่สองสำหรับสูตรนี้ เป็นสูตรเก่าที่เคยนำ อ่ามาเทียบเคยนำมาเทียบนะครับเนาะนี่ครับ ตั้งแต่งวดที่ออกสถิติอ่าเก้างวดนะครับเคยเคยคำนวณไว้ตั้งแต่ งวด อ่าที่ออกหกศูนย์สามสำหรับตัวนี้แต่ว่าก็เป็นสูตรเทียบนะครับเป็นสูตรเทียบ อ่า นี่ครับ เขาก็เดิน แต่ก่อนเขาเดิน เดินยังบ่นิ่งผมก็เลยยังไม่ได้เอาลงต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีหลุดงวด หลุดงวดนี้อ่าหลุดงวดนี้ เลยพักงานต่ออีกนี่ครับเขากลับมาเดิน เขากลับมาเดิน นี่ครับผมคำนวณเอาไว้นะละ กลับมาเดินต่ออีกสองงวดนี่ครับ ความน่าจะเป็นครับเขาเริ่มเริ่มมาที่สิบหน่วยนะละเริ่มมาที่สิบหน่วยนี่ครับหลุดแค่งวดนี้งวดเดียว นี่ครับหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนี่ครับ เท่ากับว่า อ่าเทียบ เขาก็เดินนี่ครับเขาเดินแต่ว่าเขาไปเดินที่หลักร้อย ได้หลักอ่า เนี่ยครับเขาเดินช่วงนี้ผมพักงานเอาไว้เพราะว่าเขา เนี่ยครับเขาเดินจริงอยู่นี่แต่ผม อ่าไม่ได้ลงเนาะนี่ครับ นี่ครับทั้งวันนี้หลุดแล้วก็กลับมาเดินต่อ กลับมาเดินนี่ครับ สำหรับสูตร การเดินของตัวเลข นี่ครับ อ่า แต่ก่อนผมก็เอามาเทียบอยู่ช่วง ช่วงแรกๆเขาจะเดินดีนะนี่ครับเขาจะเดินดีมากสิบหน่วยสิบหน่วย แต่พอนำลงช่องมาปุ๊บเขาก็ เดินแบบนี้นะเนาะ อ่าผมก็เห็นเขาเดินว่าสิบหน่วย สองวันหลังนะครับแล้วก็เขาเริ่มเดิน ที่สิบหน่วยมากเขาเริ่มเขาเขาเอ่อเข้าไปหลักร้อยแล้วเนาะ นะครับก็เลย กลับนำมาลงอีกนะครับเนาะกลับนำมาลงอีกครั้งหนึ่งสำหรับสูตรนี้ความน่าจะเป็นอ่า ครับกลับมาเดินอีก ก็เลยนำมาลงนะครับละ อ่า นี่ครับกลับมากลับมาเดินสองวันแล้ว วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เฮาจะใส่ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง บวกหกคงที่ครับผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลักร้อยก็คือเลขห้า ห้าบวกห้าแล้วก็หลักหน่วย อ่าของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่ครับแล้วก็ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งครับเนาะนี่ครับ ก็บวกหกคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่ง ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หนึ่งสองสามสี่งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับ ก็การเดิน ลืมเขียนสถิติเดี๋ยว งวดนี้เป็นงวดที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเจ็ดนี่ครับ ถ้าเดินต่อนะครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเจ็ดนำลงช่อง อ่าเนี่ย สิบเจ็ดงวดหลุดแค่ครั้งเดียว นะครับหลุดแต่งวดนี้นะครับเนาะ อ่าเริ่มคำนวณกันมาตั้งแต่งวดนี้แล้วนะครับนำมาเทียบ วันนี้เขาก็เดินแต่ว่าเขาเดินไปลักลอยมันก็เลยพักงานไว้ก่อนนะครับ อ่าแต่ว่ามาหลุดงวดนี้หลุดนิดเดียวนะครับหลุดนิดเดียวเขาได้เลขหนึ่งนะครับเนาะ นะครับมันเป็นเลขศูนย์กับเก้านะครับเนาะ เดี๋ยวมาตามเบื้องสูตรที่สามนะครับ สำหรับสูตรที่สามนี่ก็งวดที่ผ่านมาก็นำลงอยู่นะครับ ผมก็คัดสูตรมาเนาะคัดเอาสูตรที่ความน่าจะเป็นนะ ความน่าจะเป็นนะครับถ้ามาเบิดก็หลายเนาะหลาย แต่นี่ก็ หกสูตรครับละตอนมือนี้หกสูตรในคลิปนี้ สำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสี่แปดหนึ่งเนี่ย สี่แปดหนึ่ง อ่ะ สูตรนี้ถือว่าเดินดีช่วงนี้เนี่ย เดินที่สิบหน่วยสิบหน่วยละสิบหน่วยสิบหน่วยเลยนะครับ งวดที่ผ่านมา ห้าศูนย์สี่ ครับ ห้าศูนย์สี่ กับมาสองตัวเลยหากับสี่ครับ ห้ากับสี่ หามาหลักร้อยสี่มาหลักหน่วยครับ ถือว่าโอเค แต่ว่าเขายังจับ จับหลักหน่วยยังบ่ทันนะครับละเนี่ยจับหลักหน่วย ห้ากับสี่ งวดนี้เขามาเบิ่งว่าจะได้ตัวใดครับเนาะ จะไปชนกับสูตรไหน วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เขาจะใส่หลักหน่วยล่าง บวก หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกสามคงที่ครับเนาะนี่ครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็น ที่เรียบร้อยหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง แล้วก็อ่าครับหลักหน่วยล่างคือเลขหนึ่ง หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่งอ่านี่คือเลขหนึ่งแล้วก็สิบ ครั้งที่สามสิบครั้งที่สามก็คือเลขสี่ อ่าเลขสี่แล้วก็บวกสามคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสี่เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า อ่าวันนี้ ได้เลขเก้า สูตรนี้ไม่มีค่า x ครับเนาะไม่มีค่า x เลย อ่าไม่มีค่า x เลย ส่วนใหญ่ สูตรสีบ่ค่อยมีค่า x นะเนาะจะนับเรียง ส่วนใหญ่เลยอ่า สำหรับอ่าสูตรนี้อ่าก็ที่ได้คืองวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้า อ่าศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สังเกตว่าเขาที่เดิน อ่ากำลังเดินดีที่สิบหน่วยสิบหน่วย แต่เขามาหลักหน่วย มาหลักหน่วยอ่า สามหมวดติดกันแล้วนะครับ สำหรับสูตรนี้ ศูนย์ กับสามกับสี่ก็จะเดินอยู่แถวแถวนี้ครับละนะครับ อ่า แปดกับหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับก็ไปได้หมดครับละสี่ตัว ตัวไหนจะมาแค่นั้นแหละครับละ แต่ก็เคยมาประกบกันนะครับงวดนี้ เคยมาประกบกันนะครับเก้าแปดมาเก้าแปดเก้าศูนย์มาเก้าศูนย์ อ่ะมานับกันได้ครับละมาด้วยกันได้เนี่ยเพราะว่ามันสี่ตัว มาด้วยกันได้เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่ อ่าแต่ก่อนอ่าผมก็ทำเป็นเด่นสองตัวแต่ผมก็มาเบิ่ง อีกครั้งหนึ่งครับเนาะเนี่ยครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาปรับสูตรครับเนาะมาปรับสูตรให้เขาเป็นเลขเด่นสามตัวครับเนาะแต่ก่อนเขาเป็นสองตัวแต่เขาหลุดถ้าเป็นสองตัวเขาสิหลุดครับเนาะนี่ครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ครับรอยที่ผมทาสีครับเนาะ ก็ยัง อ่ามาดูมาย้อนดูว่า ถ้าทำเป็นสามตัวเขาจะเดินไหมครับเนาะเขาเดินนี่ครับเขาเดิน แต่ก่อนเขาจะเดินที่สองตัวตรงทาสี นี่ผมมาปรับข้างหน้าครับ ปรับให้อ่าเป็น เด่นสามตัวนี่ครับ ข้างหน้า ครับ ปรับตั้งวันนี้ขึ้นกันนะครับเขาจะเดิน แถวหน้าเขาเดินนะแล้วก็ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆทาสีใหม่อีกให้เข้มขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้ปรับ ปรับทางลายเขาเดินต่อครับเนาะนะครับ อ่าถามว่าปรับเขา นี่ครับเขาเดินมาหอดงวดนี้ครับเนาะ นี่ครับมีเลขแปด อ่ามีเลขแปดครับเนาะ ปรับสูตรให้เดินต่อนี่ครับแล้วขอทาสีฟังนี่ก่อน เขากำลังเดินครับเนาะเขากำลังเดิน เราก็ต้องให้โอกาสเขาเดินครับเนาะนี่ครับ เลขเด่น ที่นี่อ่าถ้าเป็นสูตรสองตัวคือเขาเขาจะหลุดนี่ครับเขาจะหลุดเลยครับ เขาได้สองกับสามครับแล้วเขาจะไม่มีหนึ่งครับพบปั๊บ อ่าข้างหน้าครับเนาะครับปรับข้างหน้าเขาก็จะมีเลขหนึ่งตรงนี้ครับเขาก็จะเดิน จะเดินต่อเลยนะครับ เขียน ใหม่ครับปากกาสีน้ำเงินครับเนาะ นี่ผมผมปรับเบิงครับผมปรับเบิงเขาเดินนะครับเขาเดิน ตรงนี้ เป็นการปรับครับเนาะ เป็นการปรับสูตรให้เขาเดินต่อนะครับ วันนี้ได้เก้ากับศูนย์เขาก็มาเก้ากับศูนย์ครับ เก้ากับศูนย์ก็มาเก้ากับศูนย์ นะครับ ปรับให้เขาเดินครับเนาะ งวดนี้ออกห้าเก้าสามครับก็มาที่เลขเก้า นะครับ งวดต่อมาล่าสุดนี่ครับที่ออกห้าศูนย์สี่ก็ มาทั้งสองตัวนะครับ กลับมาเดินที่ตำแหน่งเก่า อ่านะครับกลับมาเดินที่ตำแหน่งสองตัว เหมือนเดิมนี่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบนั้นนะครับ เขาก็เดินให้ตำแหน่งเก่ามีอยู่อ่า ครับเขาก็มี บางวดเนาะบางวดมาครับในตำแหน่งเก่าเนาะ ตามนี้เลยครับวันนี้ เขาก็เดินมายังไม่หลุดนี่ครับ ยังไม่หลุดยังไม่หลุดนี่ครับยังเดินดีอยู่ถ้าเราเราปรับ ให้เขาเดินครับเนาะ ปรับให้เขาเดินต่อนะครับ ตรงตำแหน่งที่ปรับ ตัวที่ แต่ก่อนบวกสองแต่นี้เขามาบวกหนึ่งประกาศสีแดงนะครับ นะครับ แต่ก่อนอ่า ทีนี้เราจะปรับให้เป็นบวกหนึ่งนะครับเนาะ บวกหนึ่ง ตรงนี้เราจะไม่เอา ตรงนี้เราจะไม่เอาครับเนาะ ครับตรงนี้เราจะเป็นบวกหนึ่งแทนนะครับ อ่า คงที่อ่าครับ บวกหนึ่งคงที่ ปรับให้เขาเดินครับ ให้เป็นสูตรสามตัวครับเนาะเนี่ยครับจะเดินในตำแหน่งสามตัว วันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ ครับ อ่า นี่ก็ ผ่านอ่าผ่าน นี่ผ่านหมด อ่าแก้ไขใหม่แล้วปรับใหม่เขาผ่านครับ อ่า ตรงนี้ ครับเขาจะเป็นเด่นเลยทีนี้ครับละ ได้ศูนย์หนึ่งสองอ่าศูนย์หนึ่งสอง จะเดินต่อหรือไม่ครับ จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ้าว สิบอ่า สิบเอ็ด สิบสองอ่าเป็นงวดที่สิบสองเดินมาแล้ว สิบเอ็ดงวดอ่าถือเป็นการปรับสูตรก็แล้วกันครับสูตรนี้ จะเดินต่อไหมนะครับละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่อ่างวดที่แล้วผ่านเข้ามาเนี่ยครับ สำหรับสูตรนี้ก็ อ่านำลงงวดนี้แล้วก็บ่ได้ลงอีกสองงวดครับเนาะก็ขออภัยจีครับพักไว้จนลืมนะครับเนาะ พอมันหลายสูตร นี่ครับ งวดนี้กลับมาลงต่อ สำหรับสูตรนี้ อ่าผมก็คำนวณ อ่า ขึ้นมาว่าเขาเดินต่อหรือไม่นะครับผมก็ ไปค้นเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับ ลงตั้งแต่งวดที่ออกหกเก้าศูนย์นี่ครับ เก้าอ่ามาที่เลขเก้านะครับงวดที่ออก ห้าเก้าสามมาที่เลขเก้า ครับแล้วก็ห้าศูนย์สี่ล่าสุด มาทั้ง ห้าทั้งสี่ อ่างวดนี้กลับมานำลง กลับนำมาลงช่อง อ่าต่อ จะเดินไหมนะครับคัดสูตรมาแล้วเนาะ คัดสูตรมาเลยงวดนี้ให้ชัดเจน ครับ เขากำลังเดินในสิบหน่วยสิบหน่วยเนาะสำหรับสูตรนี้ครับ กำลังเดินในสิบหน่วยช่วงนี้ ครับ กำลังเดินดีครับ วิธีคำนวณเข้ามาเบิ่งครับวิธีคำนวณเข้าสิใส่หลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ครับตามนี้เลยครับละ หลักหน่วย ล่างก็คือเลขหนึ่งนะครับก็คือเลขหนึ่ง ร้อยและสิบหมุนครั้งที่หนึ่งร้อยและสิบหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือสี่กับสอง สี่กับสองบวกหนึ่งคงที่ ครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดจะได้ แปด เก้า ศูนย์นี่ครับไม่มีค่า x ใดๆนะครับ จะเดินต่อหรือไม่งวดนี้ ถ้าเดินต่อ จะเป็นงวดที่สิบสอง ครับ งวดที่สิบสองนำลง ช่องเลยครับ เขาเดินจริงแต่ไม่ได้นำลงตรงนี้นะครับเดินจริงนำลงงวดแรก งวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์จะมาให้เห็นไหมครับละ กำลังเดินดีครับคัด คัดสูตรมาครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ อ่าสูตรที่หกเนี่ยเพิ่งจะ คำนวณขึ้นมาในงวดนี้ หาสูตร น้อยๆโตแล้วหาสูตรน้อยๆตัวนะครับ เพื่อเห็นสูตรไหนกำลังเดินดีนี่ เดินในสิบหน่วยสิบหน่วยนี่นับละครับ สูตรน้อยๆตัวจะได้ จับ ทันทันทีนับละ ครับ สูตรใหม่ ล่าสุดก็มาที่ ตามนี้เลยนับละ วิธีอ่า เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่า เดินมาแล้วเก้างวดสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณเลยนะครับวิธีคำนวณเท่าที่ใส่หลัก สิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกสามคงที่ครับละครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยหลักสิบเลขหมุนครั้ง ที่สองอ่ะ สิบเลขหมุนครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งอ่าอาจจะเลอะๆเนี่ยเพราะว่าน้ำหยดใส่น้ำเนาะครับ แล้วก็หลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่ สามก็คือเลขสี่ครับ หนึ่งบวกสี่อ่าครับหนึ่งบวกสี่บวกสามคงที่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกสามเป็นแปดอ่าก็จะได้ แปด เก้า ศูนย์ครับ เอฟ ซี อ่า จะเดินต่อหรือไม่นำ ลงช่องเป็นงวดแรกถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบครับ เดินต่อที่เป็นงวดที่สิบครับละอ่าอาจจะหลายสูตรเนี่ยครับละ เอฟ ซี ครับเพื่อชุดใหญ่อ่ะเด่นบนชุดใหญ่ จัดเต็มไปเลยในคลิปเดียวนะครับ อ่ะ ลงให้ชมเต็มๆไปเลยครับละ คลิปเดียวไปเลยหกสูตรนะครับสูตรใหม่ ที่กระสังเกตบางสูตรนี้เขาเริ่มเดือดมาที่ตำแหน่งสองตัวนี้ครับ ตำแหน่งสองตัวนี้วันนี้ก็ได้ ถามมาตรงนี้คือเก้ากับศูนย์ครับเก้ากับศูนย์เลย เอามาเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงใน อามือนี้ครับ ตัวที่ชน ครับตัวที่ชน มองยังไงเสียเลยครับครับ โซนนี้อ่าโซนที่ได้หนึ่งกับสองนะครับโซนที่ได้หนึ่งกับสองชนสี่สูตร อ่าแต่ว่าก็ ระวังสองตัวนี้อ่าระวังสองตัวนี้ด้วยครับก็มีสูตรอื่นที่ชนอยู่นะครับที่ที่ชนเลขสี่อยู่ครับ มีสูตรอื่นที่ชนเลขสี่อยู่ให้ระวังเลขสี่ด้วย นะครับ แล้วก็อีกโซนนี้นะครับตั้งหักนะครับ อ่าที่ได้แปดเก้าศูนย์นี่ก็ไปชนที่ตำแหน่งหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยผมได้จัดให้ก็คือแปดกับเก้าครับ แปดกับเก้านะครับเนาะที่ชนแปดกับเก้านี่ครับ อ่าชนที่แปดกับเก้านะครับ แต่ว่าเลขศูนย์นี่ไปอยู่ตำแหน่ง หลักสิบครับเนาะไปอยู่ตำแหน่งหลักสิบ ที่ติดศูนย์อยู่แต่ว่าติดดับแล้วเนาะติดดับเลขสองก็ติดดับอยู่แต่ อ่ะก็ชนเด่นอ่ะชนเด่นอยู่ครับชนเด่นที่ชนหลายสูตรแล้วเนาะ ทางด้านเลขเก้านะครับทางด้านเลขเก้าก็ชนที่สามสูตรนะครับ ชนที่สามสูตร นะครับ ไอ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะครับ เลขเก้าก็จะไปชน อ่ะ ชนหลักหน่วยนะครับ สามสูตรนี้ แปด แปดก็ชนดับหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ เหลือเก้าตัวเดียวแล้วเนาะแล้วก็ หนึ่งกับสอง ก็ชนสี่สูตรเลยแล้วเนาะ แต่ก็ให้ระวัง เลขสี่ด้วยครับเนาะครับ อ่าความน่าจะเป็นครับก็จะ อ่า เอฟ ซี ชอบสูตรใดหรือว่า ชอบเลขใดแล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขกันเป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนั่นละ อดีตเดินดีหน้าก็จะเดินต่อหรือไม่ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่นะครับละสำหรับ อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ